สวัสดีค่ะ อยู่ที่ไหนก็เรียนได้กับคุณ krutan นะคะ วันนี้ krutan จะมาสอนนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ สอนในเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปดูตามคลิปกันเลย อยู่ที่ไหนก็เรียนได้กับคุณ krutan นะคะ วันนี้จะสอนเรื่องเสียงในภาษาไทย นะคะ เสียงในภาษาไทยตรงกับมาตรฐานนะคะท สี่จุดหนึ่ง ม หนึ่งทับหนึ่งนะคะ ก็คือนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งเนี่ยต้องเรียนเรื่องนี้เลยนะคะ โดยครูนวพรเฉลยไขก็คือ krutan นั่นเอง เสียงในภาษาไทยนะคะ จะแบ่งเป็นสามชนิดหรือสามเสียง ก็คือ หนึ่ง เสียงสระนะคะ เรียกว่าเสียงแท้ สอง เสียงพยัญชนะ เรียกว่าเสียงแปร และ สาม เสียงวรรณยุกต์ เรียกว่าเสียงดนตรี นะคะ มีอยู่ด้วยสามการสามเสียง สามเสียงนี้จะประกอบกันเป็นเสียงในภาษาไทยนะคะ เสียงในภาษาไทยต้องมีทั้งเสียงสระ เสียงพยัญชนะ แล้วก็เสียงวรรณยุกต์ด้วยนะคะ แต่ในภาษาอื่นอาจจะมีแค่เสียงสระแล้วก็เสียงพยัญชนะ เช่นภาษาอังกฤษนะคะ ก็จะมีแค่เสียงสระและเสียงพยัญชนะ ส่วนเสียงวรรณยุกต์เนี่ยในภาษาอังกฤษจะไม่มีใช่ไหมคะอ่าโอเค วันนี้เราจะมาเรียนในเสียงแรกก็คือเสียงสระหรือเสียงแท้กันก่อนนะคะ เสียงสระนั้นเป็นเสียงที่เราเปล่งออกมาจากลำคอ โดยไม่ถูกสกัดกั้นจากอวัยวะใดในปากของเราทำที่ทำให้เสียงที่ออกมาเนี่ยมีความก้องกังวาน นะ จึงเรียกว่าเสียงแท้ เพราะมันไม่ถูกอวัยวะในปาก นะคะ ไม่ถูกลิ้น ไม่ถูกกระพุ้งแก้ม ไม่ถูกฟันนะคะ เปล่งออกมา มันก็จะก้องกังวาน โอเค ไปดูกันต่อเลย เสียงสระนั้นมี ยี่สิบเอ็ด เสียง เอ๊ะ ทำไม ยี่สิบเอ็ด เสียงนะ ไม่เห็นเหมือนกับตอนที่เราเรียนประถมเลย ตอนประถมเนี่ยเราท่อง อา อา อี อี มันมีมากกว่านั้นนะ จะอธิบายว่าทำไมมี ยี่สิบเอ็ด เสียง แบ่งเป็นสระเดี่ยว มี สิบแปด เสียง อะไรเป็นสระเดี่ยวนะ เดี๋ยวเรามาเรียนกันใน สไลด์หน้า สระผสมมีด้วยกัน สาม เสียง มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปค่อยไปเรียนกัน โอเค มาดูอันดับแรก สระเดี่ยว สระเดี่ยวก็คือเสียงสระที่เปล่งออกมาเป็นเสียงเดียว มันจะไม่มีเสียงสระอื่นผสมอยู่เลย แบ่งเป็น สระเสียงสั้น เรียกว่ารัสสระ ส่วนสระเสียงยาวเรียกว่าทีฆสระ สระเสียงสั้นจะมีอยู่เก้าสระ สระเสียงยาวจะมีอยู่เก้าสระ มีสระอะไรบ้างนะ ตามผังเลยอ่ะ นักเรียนลองดู สระอะ สระอา สระอิ สระอี สระอึ สระอือ สระอุ อันนี้มันจะหายไปนี่คือสระอุนะคะ สระอู สระเอ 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 สระเออ สระโอ สระโอ สระแอ สระแอ สระอ แล้วก็สระอ นะคะ มีสั้นสระเสียงสั้นเก้าเสียงยาวเก้าทั้งสิบแปดตัวนี้รวมเรียกว่าสระเดี่ยวเพราะว่ามันเปล่งออกมาเป็นเสียงเดียวไม่ผสมกับเสียงอื่นนะคะอันนี้ถ้านักเรียนจดไม่ทันไม่เป็นไรเดี๋ยวไปดูคลิปย้อนหลังเอานะคะ อ่าโอเค คราวนี้ชนิดที่สองเราเรียกว่า สระ ประสมหรือเรียกว่าสระเลื่อนคือสระที่มีเสียงสระเดี่ยวสองตัวขึ้นไปมารวมกันนะคะจะมีอยู่ด้วยกันแค่ สามเสียงก็คือเสียงเอียเสียงเอื้อเสียงอัวนะคะก็คือสระเอียสระเอื้อสระอัว เอ๊ะมันผสมกันอะไรบ้างนะทำไมเรียกว่าสระผสมสระเลื่อน มาดูกัน จากที่ตารางที่เอามาให้ดูเนี่ยนักเรียนจะเห็นว่ามันมีหก นะคะหก นะเสียงสั้นเสียงยาวคราวนี้ด้านสระเสียงสั้นนะคะ เราไม่นับแล้วทำไมเราไม่นับเพราะว่าปัจจุบันนักภาษาศาสตร์ถือว่าสระผสมมันจะมีแค่สามหน่วยเสียงก็คือสระเอียสระเอือสระอัว เพราะคำที่ผสมด้วยสระเสียงสั้นนะคะ มักจะเป็นคำเลียนแบบเลียนเสียงธรรมชาติคำที่มาจากภาษาอื่น นะคะ เป็นหาคำที่แตกต่างเฉพาะเสียงสั้นและเสียงยาวได้ยากก็คือหาคำที่ใช้สระเสียงสั้นเนี่ย หายากแหละในปัจจุบันเขาก็เลยไม่นับตัดออกไปเลยนะคะไม่มีสระเอียสระเอือสระอัวไม่นับและนับสระผสมแค่สามเสียงคือสระเอียสระเอือสระอัว อ่าหลักการจำนะคะว่าเอ๊ะอะไรนะเป็นสระผสมเป็นสระเลื่อนให้นักเรียนจำคำนี้ เมียเบื่อผัวอ่าโอเคไม่ใช่พ่อเบื่อแม่นะไม่ใช่แม่เบื่อพ่อด้วย <laughs> เวลาจำจำว่าเมียเบื่อผัวเมียก็สระเอียเบื่อก็สระเอือผัวก็สระอัว จำง่ายๆนะคะอ่ะคราวนี้มาดูเขาบอกว่าสระผสมเนี่ยเกิดจากสระเดี่ยวสองตัวมารวมกัน คราวนี้สระเอียเกิดจากสระอะไร อ่ะสระเอียดูเกิดจากสระอี บวกกับสระอา E บวกกับ R ได้เป็นเอีย อ่ะจริงเหรอครูใช่เหรอ ให้นักเรียนอ่านออกเสียงสระอีกับสระอาติดต่อกันเร็วๆเร็วๆนะติดต่อกัน E R E R E R เร็วๆนะคะ แล้วจะได้สระเอียอ่ะลอง E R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  อ่าได้เอียฮะอ่า ต่อไป อือ R ได้สระเอือ อ่ะลองเหมือนกันเราต้องลองว่ามันจริงไหมที่นักภาษาศาสตร์เขาพูดมาเนี่ย อือ R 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 อ่ะได้เยอะนะ ต่อไป U R U R U R จะได้อัวไหมลองเราต้องลอง U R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  U U R อ้าว ได้อัวด้วยเห็นไหมคะ นี่คือที่มาของสระผสมหรือสระเลื่อนเกิดจากสระเดี่ยวสองตัวผสมกันมีอยู่สามตัวสามเสียงก็คือสระเอียสระเอือสระอัว เวลาท่องจำให้ท่องว่าเมียเบื่อผัวนะโอเค สระเกินอะไรคือสระเกินเมื่อกี้บอกอยู่นะว่ามีแค่สระเดี่ยวกับสระผสมแล้วอะไรคือสระเกิน ก็เมื่อกี้ครบแล้วนี่สิบแปดบวกสามเป็นยี่สิบเอ็ดแล้วจะมีมาทำไมสระเกิน อันนี้ให้นักเรียนรู้ไว้ตอบข้อสงสัยว่าสระพวกนี้มันหายไปไหน สระพวกนี้แปดตัวนี้นะคะเขาเรียกว่าสระเกินทำไมเรียกว่าสระเกินเพราะสระเหล่านี้นะคะเราไม่นับเป็นเสียงสระเพราะว่ามันมีเสียงพยัญชนะประสมอยู่ นักภาษาศาสตร์จึงไม่นับว่ามันเป็นเสียงสระเพราะว่ามันมีเสียงพยัญชนะประสมอยู่เช่นสระอัม สระอัมก็คือสระอะบวกมอม้า ออะมออัมใช่ไหมคะอ่ามีเสียงมอม้าอยู่อ่าไม่นับเป็นสระ สระไอก็เหมือนกันออะยอไอ อ้าวมียอยักษ์มานี่ก็ไม่นับเป็นสระสระไอ อ่าไม้มลายก็เหมือนกัน สระเอาเกิดจากสระอะบอกวอแหวนออะวอเอา ตัวรึตัวรือตัวรึตัวรือนะ ตัวรึก็มีรอเรือตัวรือนะคะก็มีลอลิงเนี่ยเห็นไหมคะทั้งแปดตัวเนี้ย ก็ไม่นับว่าเป็นสระ อ่าโอเคนะคะ จะได้ตอบข้อสงสัยว่าอัมไอไอเอาเนี่ยอ่าไม่นับเป็นสระนะคะโอเค คราวนี้มาดูรูปสระกันบ้างเมื่อกี้เสียงมียี่สิบเอ็ดเสียง นะคะรูปก็มีอยู่ยี่สิบเอ็ดรูปนะคะรูปแต่ละรูปมาประกอบกันเป็นสระ นะคะ อ่ะโอเคคราวนี้มาดู ตัวนี้นะคะ เรียกว่าวิสัญชนี ตัวนี้เรียกไม้หันอากาศ ไม้ไต่คู สี่ลากข้าง ห้าพินอิ อ่ะอันนี้ฝนทอง นี่กลมๆอยู่ด้านบนเรียกว่านฤคหิตหรือหยาดน้ำค้าง ฟันหนู ตีนเหยียดตีนคู่ไม้หน้าไม้ม้วนไม้มลายไม้โอ ตัวอตัวยอตัววอตัวรึตัวรือตัวรึตัวลืออ่ะยี่สิบเอ็ดรูปยี่สิบเอ็ดรูปนี้นะคะจะมาประกอบเป็นสระเสียงสระนะคะเช่น นี่เสียงอะก็จะมีรูปแค่รูปเดียวคือ วิสัญชนี อาก็มีรูปรูปเดียวคือลากข้าง อิมีรูปรูปเดียวคือ พินทุอิ อีจะมีสองรูปก็คือพินทุอิ กับฝนทองนะฝนทองจะอยู่ตรงข้างๆพินทุอิ เห็นไหมคะ อ่าต่อไปสระอือก็จะมีพินทุอิ บวกฟันหนู นะคะ มาดูตัวอื่นบ้างอ่ะ สระเอียอ่าสระเอียก็จะมีตั้งห้ารูปเนี่ยสระเอียก็จะมีไม้หน้าพินทุอิ ฝนทองตัวยอแล้วก็วิสัญชนีนะคะ โอเคนะคะแบบนี้นะรูปทั้งยี่สิบเอ็ดรูปมาประกอบกันเป็นสระนะคะอ่า เรามีวิธีใช้สระสามวิธีนะคะวิธีแรก วิธี คงรูปแบบเดิมนะคะอย่าบอกเจี๊ยบนะตัวอย่างอย่าบอกเจี๊ยบนะอย่าก็สระอา อ่ะบอกก็สระอ เจี๊ยบก็สระเอีย นะก็สระอะอันนี้แบบคงรูปนะคะออกเสียงยังไงเขียนแบบนั้นเลย แบบที่สองแบบลดรูป เช่นมดคบคนจร มด มอโอดอมด สระโออ่าแต่หายไปลดรูปไปเลย คบก็ลดรูปไปเลยคนคอโอนอคนสระโอหายไปหมดเลยเมื่อมีตัวสะกด จออนอจรอันนี้สระออ่ามีตัวสะกดเขียนด้วยรอเรือนะมดคบคนจรเหล่านี้เป็นสระลดรูปคือรูปมันหายไป คราวนี้แบบที่สามสระเปลี่ยนรูปเช่นฉันเกิดจับเท็จฉัน เปลี่ยนจากสระอะเป็นไม้หันอากาศ นะคะเพราะมีตัวสะกดใช่ไหมคะ เกิด สระเออ หายไปเปลี่ยนรูป นะออ่างเปลี่ยนเป็นสระอีและ ก็อือดอเกิดเมื่อมีตัวสะกด นี่สระอะเหมือนกัน สระเอะนี่เปลี่ยนเป็นไม้ไต่คูเห็นไหมคะจะมีวิธีการใช้อยู่สามวิธีคือคงรูปลดรูปเปลี่ยนรูปอันนี้นักเรียนน่าจะรู้มาตั้งแต่ตอนประถมและแต่นี้ครูทบทวนให้อีกหนึ่งครั้งนะคะ ข้อสังเกตการใช้รูปสระแทนเสียงสระ อ่าอันนี้ให้จำไว้เป็นหลักการสังเกตอ่ะเดี๋ยวครูขอย้อนแป๊บหนึ่งอ่ะไวจัด เสียงสระบางเสียงใช้อักษรแทนได้หลายรูป เช่นคำว่ากรรมนะคะกรรมกรรมกรรม ออกเสียงเหมือนกันเลยแต่ใช้สระไม่เหมือนกันนะคะกรรม กำมือ กำแบบนี้แล้วก็กำแบบหนึ่งนะคะอันนี้ขึ้นอยู่กับบริบทในการใช้นะคะให้จำไว้ว่าคำว่ากรรมแต่บางทีมันก็เขียนสระไม่เหมือนกัน คำว่าใสก็เหมือนกันมีหลายใสเลยแต่ใช้สระไม่เหมือนกันคราวนี้ต้องดูบริบทดูความหมายของคำที่เราจะใช้นะคะ คำบางคำรูปสระไม่ออกเสียง เช่นคำว่าญาติมีสระอิแต่ไม่ออกเสียงสระอิ เหตุ พยาธินะคะมีสระแต่ไม่ออกเสียงอันนี้เราก็ต้องจำนะคะ คำบางคำมีเสียงสระอะแต่ไม่ปรากฏรูปวิสัญชนีก็คือไม่เห็นว่ามีรูปสระอะแต่เวลาออกเสียงต้องมีสระอะด้วยเช่นสนามนี่อักษรนำต้องมีสระอะสนามขนมสกัดอร่อย นะเห็นไหมมีเสียงสระอะแต่ไม่เขียนสระอะ อันนี้เราก็ต้องจำแล้วก็เลือกใช้ให้ถูกต้อง สี่รูปสระบางรูปมีเสียงซ้ำกันนะเทิร์นอ้าวนี่ก็เทิร์นอันนี้ก็เทิร์นเทิร์นเหมือนกันแต่เขียนไม่เหมือนกัน ใหญ่ใหญ่เหมือนกันแต่เขียนไม่เหมือนกันคราวนี้เราก็ต้องเลือกใช้นะคะให้ถูกต้องเขียนให้ถูกใช้ให้ถูกนะคะ อ่าอยู่ที่ไหนก็เรียนได้กับคุณ krutan นะคะในคลิปการสอนนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งมาตรฐานที่ สี่จุดหนึ่ง ม หนึ่งทับหนึ่ง เรื่องเสียงในในภาษาไทยเสียงแรกผ่านไปแล้วก็คือเสียงสระเดี๋ยวคลิปที่สองนะคะจะเป็นเสียงพยัญชนะและก็เสียงวรรณยุกต์นะคะเดี๋ยวรอติดตามนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ อ่าคราวนี้ ให้นักเรียนฝึกทบทวนนะคะแล้วก็ทำแบบฝึกทักษะนะคะเกี่ยวกับ มาตรฐานที่ สี่จุดหนึ่ง ม หนึ่งทับหนึ่ง ที่ครูให้ไปนะคะทำให้คล่องทำให้ได้นะคะดูคลิปย้อนไปย้อนมาฝึกนะคะให้ถูกต้องด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ